คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา
สุรจิตเคลียร์แหลกส่งท้ายปี ยิ่งช็อป ยิ่งคุ้ม เคลียร์ล้างคลัง ทุบราคา ทลายสต็อก ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่ม สิบห้า ธันวาคมนี้ ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เคลียร์แหลกยกหนึ่ง เคลียร์ล้างคลัง สินค้าตกรุ่นใหม่ แกะกล่อง ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เคลียร์แหลกยกสอง ซุปเปอร์เซฟส่งท้ายปี เครื่องใช้ไฟฟ้า บุฟเฟ่สามชิ้น ราคาเริ่มต้นเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต้อนรับปี หกห้า สุรจิตคืนกำไรให้ลูกค้า ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ลุ้นทีวี หกสิบห้า นิ้ว และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท เมื่อซื้อสินค้าที่สุรจิตครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับสิทธิ์ลุ้นทันที ยิ่งช็อป ยิ่งคุ้ม ผ่อนสบาย หนึ่งพัน บาทก็ผ่อนได้ สำหรับลูกค้าบัตรเฟิร์สช้อยและบัตรเครดิตในเครือกรุงศรีสุรจิตเคลียร์แหลกส่งท้ายปี ห้ามพลาด ได้ทั้งลด ได้ทั้งลุ้น จับจริง แจกจริง สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ที่สุรจิตเท่านั้น โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ สุรจิต ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
อกหักดังเพราะอารมณ์เพราะว่าเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยเพราะเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาตามันลงคอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา